สวัสดีค่ะ แจมค่ะ วันนี้นะคะ แจมก็อยู่ที่ THE KLINIQUE นะคะ มาทำ New EMSCULPT นะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายแบบที่เราไม่ต้องออกกำลังกายจริงๆค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อยากทำแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวตามไปดูแจมตอนที่ทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมี sixpack แล้วนะคะ เปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ก็แบบทำไปขำไปนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับที่คลินิกนะคะ เป็นเครื่องแท้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ต้องบอกว่ามาแล้วจะติดใจค่ะ นี่ติดใจมาก <laughs>